สำหรับอาชีพการเลี้ยงงัวคนเลี้ยงงัวนี่สิเรียกว่า สิขาดทุนบ่
บ่ขาดทุนหรอกครับพี่เพราะว่าถ้าเราขายออกไปเนี่ย เราบ่ได้ขายเบิดทุกตัวเราบ่ได้เซาเลี้ยง
อื
ครับ
ม
ก็คือเอาขายออกไปก็คือการหมุนการทำธุรกิจอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ถ้าเราขายเบิดเนี่ยเราจั่งสิลุบพี่
อ๋อ
ครับตอนนี้เราขายไปตัวสองตัว
ครับ
เราก็เหลือพวกแม่พันธุ์ไว้
อืม
ปีหน้ามันออกลูกอีกครับพี่
ครับหมุนเวียน
ครับเป็นการหมุนเวียนครับผม
หมุนเวียน เป็นการหมุนเวียนเนาะเพราะ
เราบ่ได้เลี้ยงไว้เบิ่ง
อ๋อ
เลี้ยงไว้ขายครับพี่
เรียกไปขายเนาะ
ครับ
เรียกไปขายนะครับย่างเสียนี่ก็ขายออกไป4ตัว
ครับ
นะครับบ้านนี้ก็มีตัวใหม่ขึ้นมาทดแทน
แม่นครับ
ปีนี้ก็แสดงว่าเสียนิกมีรายได้80,000
ครับ
ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่คอกวัวซิ่งนะครับของเสียนิกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเสียนิกนี่คืองัวงามครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวงามแล้วก็จุดเด่นของคอกนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็จะเป็น คอกงัวซิ่งนะครับก็คือคอกงัวเพิ่นนี่เพิ่นใส่ไฟแสงสีครับ แต่ว่ามามื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นมีการถ่ายเทงัวนะครับปรับเปลี่ยนนะครับเฮ็ด สร้างรายได้นะครับก็คือ มองเอาตัวที่ มีปัญหาหรือว่าบ่ดีตัวผู้จังซี่นะครับตัวแม่ก็จ่ายลูกบ่ดีแน่เลี้ยงลูกบ่ดีแน่ปรับเปลี่ยนออกไปนะครับเพื่อที่จะเหลือแม่บอกที่มีคุณภาพนะครับเพื่อการจัดการนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนอกจากนั้นนะครับช่วงนี้เพิ่นก็มีการเฮ็ดอาชีพเสริมนะครับมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องก็คืออาชีพนั้นก็คือการขายของชำนะครับแล้วก็เปิดขายส่ง พวกพริกไทยนะครับพวกพริกไทยเม็ดนะครับแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราติดตามเชนิกไปนะครับถึงธุรกิจใหม่ของเพิ่นนะครับแล้วก็อาชีพการเลี้ยงวัวของเพิ่นในภาวะแบบนี้เป็นจังไดแน่นะครับเดี๋ยวก่อนจะเบิ่งคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องบอลูซิเกตครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาแล้วครับผม RT ไคโตซานนะครับ RT ไคโตซานดีจังไหนงัวคอกนี่ออกปีละลูกครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นใส่ RT ไคโตซานนะครับนอกจากสีลูกดกแล้วนะครับงัวนะครับสุขภาพแข็งแรงดี RT ไคโตซานนี่เพิ่นสร้างพัฒนาโรคให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับปกติขวดละ590 บาทตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่3ขวด900 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับสั่งซื้อนะครับ0843004156ครับบ่าวรุดศรีสะเกษการันตีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่บ่าวรุด
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเล่นน้ำเสียนิกนะครับคอกวัวซิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาเป็นจังไหนธุรกิจเลี้ยงวัวของเฮาครับ
อ่า ช่วงนี้ผมก็ขายออกไปนำครับ
ครับ
ประมาณ4 ตัว
4 ตัว
ครับผมก็แบ่งออกไป
ครับ
เหลืออยู่8 ตัวครับพี่
ตอนนี้มีงัวอยู่8 ตัว
ครับแม่น
ครับกับสภาวะที่ว่างัว ก็บ่ค่อยเป็นราคาปานใดช่วงนี้นะครับแต่ว่าเสี่ยนิกก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาเว้าเบิ่งความเป็นจังไดช่วงนี้ว่างัวมันบ่เป็นราคาเฮาวิธีการเลี้ยงของเสี่ยนิกนี่ลดรายจ่ายจังไดซุมื้อนี้
แม่น เลี้ยงครับผม ครับซุมื้อนี้เราก็ใช้หญ้าอย่างเดียวเลยพี่
ครับ
ครับผมเพื่อ สิลดต้นทุน ของเรา
อืมครับ
ครับ ก็ ดูแลให้มันทั่วถึงเพราะว่าหญ้าช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะหลายนะครับเนี่ย
ครับ
ครับผมก็ให้กินแบบเต็มที่ไปเลย
หลักๆก็คือเป็นหญ้า100%
แม่น100%ครับก็ฟาง
หญ้ากับฟางเนาะ
มีฟางครับ
นะครับหญ้ากับฟางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับให้มันสอดคล้องกับราคางัว
แม่นครับผม
อ๋อเลี้ยงให้มันสอดคล้องกับราคางัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือเอาเว้าให้พี่ให้น้องฟังมึงขายไป4ตัววังหันได้เงินเท่าใด
สี่ตัวว่าหั้นราคามันบ่เป็นราคาปานใดก็ได้ประมาณ80,000ครับ
ประมาณ80,000
นะครับมันจะเป็นงัวแม่ตัวหนึ่งแล้วก็ งัว น้อยสามตัวนะครับ
งัวน้อย3ตัว
ครับแม่นครับ
เป็นประมาณว่างัวน้อย3งัวแม่หนึ่ง
แม่นครับ
นะครับอยู่ได้ราคาอยู่ที่ 80,000 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นขายออกไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง
80,000 ครับแบ่งออกไปนำเราก็เฮ็ดธุรกิจหลายอย่างนำครับ
อ่า ครับผมมันนี่คือจังไหนว่าต้นนั้นต้องเอาออกต้นนี้ต้องเอาออกเขามีวิธีคิดจังไหนเนาะ
ตัวนี้เรา ใช้หลักการพัฒนางัวเนาะครับเนาะ
ครับ
คือเราคัดออกตัวบ่งามออก ครับเอาตัวงามๆเพื่อจะเอาไปพัฒนาต่อไปเพื่อเป็นแม่บอก
อ๋อ อ๋อ
ต่อไปนะครับผม
ครับผม ก็คือเสี่ยนิกนี่ อยู่ในขั้นพัฒนาและล่ะ
ครับ
ก็คือคัดสรรงัวแล้ว
แม่นครับ
ว่าตัวใดตัวใดจ่ายลูกดีตัวใดเฮ็ดจังไดแน่เฮาสิปรับปรุงจังได
แม่นครับ
ที่เหลืออยู่ก็คือมีแต่ตัวสีเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไป
แม่นครับ
นะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องชมงัวเสี่ยนิกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คืองัวเสี่ยนิกเด้อครับเด้อนะครับตัวเพิ่นคัดไว้นี่นะครับแม่นี่นะครับแม่นี่เป็นจังไดเฮาจังเอาไว้เนาะนี่
ครับ ตัวนี้เป็น
งามๆนี่
ลูกคอกครับ
เป็นลูกคอก
ครับเป็นลูกของแดงใบหลี
อืมจักเดือนแล้วครับนี่พอปีแล้วเนี่ย
ปีแล้วครับ
ปีแล้ว
ปี5 เดือน6 เดือนแล้วครับ
ปีอ๋อเดี๋ยวก็ผสมแล้วเนาะ
ครับแม่นครับ
เดี๋ยวก็ได้ผสมแล้วนะครับปี5
ครับ
เดือน6เดือน
ผมจะคัดไว้แต่พวกแม่รักแม่คอกไว้นะครับลูกของเพิ่น
อ๋อ ลูกป่าพันธุ์คือประวัติกับแม่เพิ่นจ่ายลูกดีน้ำแน่
แม่นครับแม่นครับ
นะครับเป็นลูกคอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ ตัวใดจ่ายลูกบ่ดีนะครับเสี่ยนิกเพิ่นก็คัดออก
ก็คัดออก
คัดออกนะครับแล้วก็อีกแม่หนึงที่เราเห็นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่นี่เป็นจังไดนี่
แม่นี่ตัวนี้ผมซื้อมาครับพี่
ครับอ๋อเป็นแม่เฮาซื้อมา
ครับท้องแล้วครับ
อืม
ประมาณ4 เดือนแล้วครับ
ท้อง4 เดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นนี่คืออีกตัวหนึ่ง
ครับผม นี่ก็โครงสร้างใหญ่
ก็ซื้อเอาเพื่อสิพัฒนานี่ล่ะเนาะ
แม่นครับผม
ตัวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเสี่ยนิกเพิ่นก็ ซื้อมาไว้นะครับอันนี้ เป็นงัวที่เพิ่นเก็บไว้ในคอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้มีอยู่เหลืออยู่ประมาณ6ตัวนะครับแต่ว่าให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ คอกงัวสิ่งคันบ่มาบ่ได้เบิ่งก็บ่ได้นะครับนี่คือ คอกงัวเพิ่นนะครับสิ่งแนวใดนะครับไฟแสงสีนะครับก็ยังคงอยู่คือเก่านะครับในการ เลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับ สมกับว่าคอกงัวสิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับได้ยินว่าปลดออกไปเฮ็ดธุรกิจหยังก่อน
ค้าขายครับผม
เป็นค้าขาย
มี จับอยู่สองตัวค้าขายครับ เฮ็ดพริกไทยค่ะส่งพริกไทยนะครับ
อ๋อ
แบรนด์กับเจ้าคุณพริกไทย
ครับเป็น เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหล่ะเรา พาพี่พาน้องเขาไปเบิ่งนะครับต้องไปติดตามนะครับเป็นจังไดเพิ่นจังเลือก เฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มนะครับแล้วก็มีกำไรจังใดนะครับเป็นแนวคิดแนวทางให้พี่ให้น้องนะครับเดี๋ยวเรายังเบิ่งงัวของเสี่ยนิกต่อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับอาชีพการเลี้ยงงัวคนเลี้ยงงัวนี่เสี่ยนิกว่า สิขาดทุนบ่
บ่ขาดทุนหรอกครับพี่เพราะว่าถ้าเราขายออกไปเนี่ย เราบ่ได้ขายเบิดทุกตัวเราบ่ได้เซาเลี้ยง
อื
ครับ
ม
ก็คือเอาขายออกไปคือการหมุนการทำธุรกิจอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ถ้าเราขายเบิดเนี่ยเราจั่งสิลุบพี่
อ๋อ
ครับตอนนี้เราขายไปตัวสองตัว
ครับ
เราก็เหลือพวกแม่พันธุ์ไว้
อืม
ปีหน้ามันออกลูกอีกครับพี่
ครับหมุนเวียน
ครับเป็นการหมุนเวียนครับผม
หมุนเวียน เป็นการหมุนเวียนเนาะเพราะ
เราบ่ได้เลี้ยงไว้เบิ่ง
อ๋อ
เลี้ยงไว้ขายครับ
เรียกไปขายเนาะ
ครับ
เรียกไปขายนะครับย่างเสียนี่ก็ขายออกไป4ตัว
ครับ
นะครับบ้านนี้ก็มีตัวใหม่ขึ้นมาทดแทน
แม่นครับ
ปีนี้ก็แสดงว่าเสียนิกมีรายได้ 80,000ปีหน้านี่ก็
ครับ
ตัวที่บ่ดีตัวที่ จ่ายลูกบ่ดีอิหยังเฮาก็คัดออกไปอีก
แม่นเป็นตัวผู้ตัวหยังจั่งซี้เราก็คัดออกไปอีก
เฮา อ๋อเสียนิกมองว่าอาชีพนี้บ่มีขาดทุน
บ่มีขาดทุนครับ
บ่มีขาดทุนนะครับ
ครับ มันเป็นเงินรายได้เสริมให้เราได้ ครับเป็นเงินก้อนนะ
อ๋อ เป็นเงินก่อนเนาะคือเสียนิกขายปีนี้ก็ได้80,000จังซี่เนาะ
แม่นครับก็ส่ำเงินฝากธนาคาร
กันแต่ว่างัวก็เหลือเท่าเก่า
แม่นครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่นออกลูกเรื่อยๆนะครับพอมี
เพิ่นก็เป็นธนาคารมีชีวิตเขาเอิ้น
ธนาคารมีชีวิตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าเอาแนะนำพ่อแม่พี่น้องมือใหม่ที่เขามาสู่จุดนี้แล้วก็เจอภาวะ
ครับ
ถือว่าภาวะนี่หลายคนก็บอกว่าหนักสุดๆสำหรับคนเลี้ยงงัวเอา
ครับก็อยากให้อดทนอดกลั้นไว้แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับผมเลี้ยงไว้เรื่อยๆว่าตามราคามันเนาะครับเนาะเอาแพงมันก็บ่ได้
อืม เลี้ยงก็ อืมครับผม
ขายถูกก็ไปตามราคาถูกแหละครับ
ตามกลไกตลาด
แม่นครับ
คันสิไปยืนยันขายแต่แพงเฮาก็บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายครับ
บ่ได้ขายเฮาก็ขายไปนำคน
เราก็ท่าถ้าซ้ำราคามันขึ้นมาเราก็จั่งขายจั่งได้ราคาถ้าเราขายออกเบิดตอนเนี้ย
ขาย อ๋อ
มันสิขาดทุนหลายนะ ครับ
อ๋อ
ว่าให้จ่งไว้นำเลี้ยงค่อยค่อยเลี้ยงไปพยายาม อดทนแหน่จักหน่อย
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็คือขายออกเท่าที่จำเป็น
ใช่ครับ
บัดนี้เราก็
อย่าออกเบิดอย่าขายเบิด
อย่าขายหมดนะครับจงเหลือแม่บอกดีๆไว้
แม่นครับ
นะครับเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเพิ่นก็ออกลูกทุกปีทุกปีนั่นล่ะ
แม่น ทุกปี
ทุกปีทุกปีนั่นล่ะนะครับเดี๋ยวมันก็พอมีราคาขึ้น
ครับ
เราก็สิได้ครับสิได้แพง
แม่นเราคัดไปตัวงามเขามาเห็นเขาก็อยากได้เราก็ขายแพงได้
อ๋อนะครับอันนี้คือแนวคิด
ครับ เราก็คัดไป
อันนี้คือแนวคิดของเสี่ยนิกนะครับที่ขาดบ่ได้เนาะ
ครับ
ก็คือแปลงหญ้านะครับเอาเสี่ยนิกว่าเว้าถึงเบิ่งแปลงหญ้านี่ลดค่าใช้จ่ายได้จั่งใดแหน่
แปลง มีแปลงหญ้านี่มันก็ง่าย คือเราบ่ได้แทบสิบ่ได้จ่ายเลยจ่ายแต่ค่าน้ำมันตัดหญ้าล่ะพี่
ครับ คันน้ำมันมาตัดหญ้า
ครับแม่นครับ
เอา
เติมเครื่อง
ครับผมตรง
ต้องมีแปลงหญ้าไปนำ
การบริหารจัดการอ่ะการบริหารจัดการเอาได้ยินว่าซุมื้อนี่ เลี้ยงงัวนี่ง่ายแรงเอา
แม่นครับตัวนี้เราก็เฮ็ดระบบให้มันเป็นคอกไผของมันบ่ได้มัดเชือกคือแต่ก่อนนะครับ
ครับ
ครับบ่ได้มัดรวมกันเราก็ปล่อยกินไปเลย เช้ามาเราก็ตัด
อืม
เพื่อแลงเลยครับหญ้า
อ๋อ
ครับผมเพราะว่าเราเฮ็ดแนวอื่นนำ ครับ
อ๋อ
ตัดเช้าครั้งเดียวแล้วก็ตอนเย็น
ครับผม
ครับผมแล้วก็เติมน้ำเติมหยังให้เพิ่นเอาเฟืองไว้นำ
อืม
เราก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเราครับ
อ๋อบ่ได้ยากเนาะ
ครับก็ไปขายของอยู่ร้าน
ไปขายของนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่น
ครับ แลงมาก็จั่งกลับมาเบิ่งอีกครั้ง
มื้อหนึ่งมาสองเทื่อ
สองเทื่อครับพี่
มาเช็กเช้ากับเช็กแลง
แม่นครับ
การเฮ็ดงานซุมื้อนี่การเลี้ยงวัวซุมื้อนี่ถือว่าสบายแรง
สบายครับ
สบายบ่ได้ตระหนักคือแต่กี้มือใหม่เนาะ
แม่นๆยากยากครับเพราะว่าเราบ่ทันมีแปลงหญ้าตัวนี้เราสามารถควบคุมได้เบิดแล้วครับ
มือใหม่แต่กี้อู้ยากแรง <laughs> ครับ อ๋อนี่ด้าน
มีแปลงหญ้ามีคอก
ครับ
มีพื้นที่มีน้ำ
อืม
สบาย
ครับผม
ครับ
นี่ด้านหลังนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็จะเป็นแปลงหญ้าของเสี่ยนิกนะครับก็ มายามมื้อเช้ามาตัดนะครับตัดเช้าฮอดแลงนะครับแล้วก็เอาหญ้าให้เพิ่นกินนะครับยามมื้อเติมน้ำเติมในนะครับยามมื้อแลงก็มาอีกเทื่อหนึ่งนะครับก็เฮ็ดคือเก่า
ครับ คือเก่า
เฮ็ดคือเก่านะครับ
วนไปเป็นมื้อๆไปพี่
วนไปเป็นมื้อๆแม่นบ่นี่คือ
ครับ
การจัดการที่ง่ายนะครับแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่น สามารถ เฮ็ดงานอย่างอื่นได้นำนะครับตอนนี้ก็โละงัวนะครับโละงัวแล้วก็ไป บ่แม่นว่าโละเนาะ
ครับ
แบ่งขาย
แบ่งแบ่งปัน
แบ่งขายนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับเพื่อจะไปเฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งธุรกิจ
ครับ ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สร้างกำไรนะครับสร้างรายได้ให้กับเสี่ยนิกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ๋อ ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับก็มาถึง ร้านเพิ่นนะครับร้านเสียนิกร้านเสียนิกคือว่าร้านไหนบ่ครับเสียนิก
เจ้าคุณพริกไทยครับ
เจ้าคุณพริกไทยอ่ะย้ำมาพี่ย้ำมาพี่เพิ่นบ่ได้ยิน นะครับร้านเจ้าคุณพริกไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือร้านเสียนิกครับพ่อแม่พี่น้องครับที่พามากก็คือ จากที่เพิ่นเฮ็ดงัวนะครับเฮ็ดฟาร์มงัวนะครับนอกจากนั้นก็คือนี่คืออาชีพเสริมหรืออาชีพหลักของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจะได้เห็นว่านี่คือเพิ่นเฮ็ด เป็น
ง่าครับ
เขาเอิ้นยังก็แบบนี้เสีย
ตัวนี้พริกไทยดำ
บ่เขายิบแผงแบบเขาเอิ้นว่าของหยังก่อนเขาเอิ้นว่าแผง เขาเอิ้นว่าจังไดก่อน พวกเครื่องเทศเนาะ
ใช่เครื่องเทศครับ
เครื่องเทศแผงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็จะมี
ประเภทเครื่องเทศ
เพิ่นก็จะมายิบแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันละ5 บาทนะครับ5 บาทเท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวมาว่าเบิ่งความเป็นไปเป็นมาจังได้ขายงัวไม่เฮ็ดนี่นะ
<laughs> ตัวนี้ผมเห็นมาก่อนแหละครับพี่
ตัวนี้เฮ็ดมาก่อนแล้วเฮ็ด
แม่เป็นอาชีพหลักของผมครับตัวนี้
เป็นอาชีพหลักก่อนจะมาขายงัวก็ก่อนจะมาเลี้ยงงัว
ครับ ก่อนจะมาเลี้ยงงัว ครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของเจ้าคุณพริกไทยนะครับ
ครับผมคือแนวใดจังไหนจังได้ไอเดียตัวนี้มาเฮ็ด
ผมมาจากเซลล์นะครับอาชีพผมมาจากเซลล์การค้าการขายแม่
เป็น อาชีพเซลล์นะครับจริงๆมากนี่ตัว
ผมก็หาแนวขายเรื่อยๆจนมา จบอยู่ที่แบรนด์เจ้าคุณพริกไทยนี่แหละครับ
อ๋อ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ก็จะมีง่าพะโล้พริกไทย พริกไทยดำ
มันนี่คือแนวใดจังไดมาว่าต้องมาเป็นของเครื่องเทศนี่นะ
มันมี อ้ายคนหนึ่งเนาะครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็แนะนำให้เฮ็ดนะครับก็เลย
ครับผม อืม
เริ่มจากตรงนั้นนะครับจุดเริ่มต้นก็ยาวมาจนทุกมื้อนี่นะครับ
ครับ จักปีล่ะ
5-6 ปีแล้วครับพี่
5-6 ปีตัวนี้ล่ะคือรายได้หลักหรือรายได้เสริม
รักครับผม
หลักเนาะ
ครับ
ได้เงินซุมื้อ
ได้เงินทุกมื้อครับ
ได้เงินซุมื้อบัดนี้ขายงัวมาเฮ็ดหยังบัดนี้
ขายหมดแล้วมาบริหารร้านค้านะครับตัวนี้ธุรกิจใหม่ล่าสุดครับพี่
มาเปิดร้าน อ๋อมาเฮ็ดธุรกิจใหม่บัดนี้เป็นหยังจังคือว่าต้องลงของชำ
ครับ เพราะว่าผมไม่คิดว่า มันได้จับเงินทุกมื้อนะครับ เฮ็ดธุรกิจนั้นก็ได้ที่ได้จับเงินทุกมื้อ
คันเป็นงัวเนี่ยมันยาวโพด
แม้งัวกับตัวนั้นเป็นเงินออม
อ๋อเป็นเงินออม
ครับตัวนี้เป็นใส่รายวันได้รับรายวัน
ใช่ อ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่เฮ็ดฟาร์มงัวอย่างเดียวบ่พอนะครับเราก็เลยได้มาติดตามเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือ
ครับผม
ธุรกิจของเพิ่นนะครับเจ้าคุณพริกไทยนะครับบ่แม่นว่าพริกไทยนะครับเครื่องเทศเกือบทุกชนิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่ครับเครื่องเทศทุกชนิด
เครื่องเทศเนาะ
ครับ
นะครับเอาเว้าให้พี่ให้น้องฟังรายได้เป็นจังไดดีบ่
รายได้ก็ดีได้ครับผมว่าเฮาเฮ็ดหลายอย่างแต่พริกไทยแน่แต่จากขายของชำแน่
ครับ ครับ
แต่จากงัวแน่ก็หมุนกันอยู่จังซี่ล่ะครับพี่
อื มครับผม
ครับ ก็เพราะก็อยู่ได้
ต้อง แนะนำพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดที่เฮ็ดงานอยู่การตลาดเป็นจังไดคันอยากมาหยิบแบบ
ครับร้านค้าร้านส่งสำหรับใครสนใจนะครับผมก็ให้ติดต่อมาก็ได้หลังไมค์
ครับ หลังไมค์เนาะ
ครับ มีราคาส่งราคาปลีกนะครับผม
อ๋อ
ครับ
ผู้ใดสนใจเอาฝากเบอร์เลยฝากเบอร์เลย
ครับฝากนะครับเจ้าคุณพริกไทยครับ
ครับ
เบอร์โทร 0918321697 ครับผมโทรมาเลยนะครับด่วนๆ
ครับผม ด่วน <laughs> ด่วนๆนะครับ มีบริการเนาะ
ครับ
มีบริการนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับ
ครับผม
อยากเอาไป เฮ็ดกินอยากเอาไปขายนะครับพ่อพี่น้องครับนอกจากนั้นก็ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมร้าน
ร้านเจ้าคุณพริกไทยครับ
แนะนำ ครับอยู่ไสพิกัด
อยู่บ้านหนองจอกครับผมหมู่ 4ตำบลหัวเรือจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ครับผม
มีเบียร์อุ่นเย็นๆไว้ทานะครับไว้เสิร์ฟ
<laughs> ไปเสิร์ฟเนาะ
ครับ
นะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากมาเยี่ยมมายามเสี่ยนิกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนอกจากเบิ้งงัวแล้วนะครับมาเบิ้งรายละเอียดนะครับอยาก เอาแบบนี้อยากเฮ็ดแบบนี้ไปขายนะครับคือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาสอบถามเพิ่นได้นะครับ กับพิกัดตามที่เพิ่นบอกไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมกับเสี่ยนิกนะครับก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอ จังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมา ทำบุญนะครับทำบุญเฮ็ดต้นเทียนนะครับ วัดแจ้งครับ เค้ก ครับผมอันนี้คือพระอาจารย์ พระอาจารย์
อาจารย์สมาน
ครับ มื้อนี้เป็นจังได
ปีนี้ก็เฮ็ดออกมายิ่งใหญ่
ครับผม
ยิ่งใหญ่อลังการตั้งแต่เฮ็ด